สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่รับชมครับรายการ G-P Channel ครับ วันนี้เรามาอยู่กับนะครับ รถไถนะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มาเบิงบุกเบิกป่านะครับวันนี้ครับ ไถไถไฮนะครับ เตรียมที่จะปลูกนะครับ ปลูกมันสำปะหลังครับพี่น้องนะครับ ใช้ฝานสี่นะครับวันนี้ครับ มาเบิ่งกันครับ ไถไฮครับ วิธีการเตรียมดินนะครับ ก่อนจะปลูกมันสำปะหลังครับพูนพุ่นนะครับ พี่น้องส่วนพุ่นก็คือปลูกแล้วนะครับ เหลือเหลือเหลือแจนี่ครับ ยังยังบ่ทันปลูกนะครับ เหลือแจนี่ยังบ่ทันปลูกครับ ต่ออยากจะไล่น้อยหนึ่งครับหากไม่อยากจะไล่น้อยหนึ่งต่อไล่ครับมื้อนี้ครับนี่จะต่อใหม่ครับครับมีแต่หากใหม่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเลยครับเนี่ยหากใหม่ก็บ่ย่านนะครับนะฮะเป็นการเตรียมดินครับก่อนจะปลูกนะครับ เป็นไฮบุกเบิกครับ เป็นดินแหลกเลยนะครับไฮบุกเบิกนะครับ เป็นไฮบุกเบิกเป็นดินแหลกครับต่อหลายจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ของเดือนพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เตรียมดินปลูกมันสำปะหลังครับยามมื้อแลงครับโอ้นะครับส่วนใต้ก็ปลูกแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่านะครับมันมันยังบ่ทันงามทันใหญ่ปานใดนะครับทางข้างก็ปลูกแล้วครับเขียวๆนะครับ อันนี้เป็นต้นต้นเข่งครับ ต้นเข่งต้นดูครับนี่ครับ ต้นดูใหญ่ครับ มาเบิ่งหมองนี้ครับ รถไถมาแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าไถให้บุกเบิกนี่อยากจะแพ้รถนะครับ อยากจะแพ้รถแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ตอมีตั้งแต่อิหยังหลายนะครับ รถใหม่ๆนี่นะครับ อาจจะพังได้นะครับนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เลือดต่อครับพี่น้อง ไถยากได้จักหน่อยครับพี่น้อง มันบ่อยากไป บ่ไปหรอก <laughs> อยู่นี่ละ อ้าวนะไปแล้วครับผม ส่วนเทิงจะเป็นดินดักดินแข็งๆแน่ครับพี่น้องนะครับเป็นดินแข็งๆแน่นะครับ ไถออกมาแล้วก็จะเป็นดินประมาณนี้ครับ แต่ว่าต้นนี้จะเป็นไฮบุกเบิกครับมันอยากจะนะครับกะอย่างที่บอกครับมันดินมันอยากจะหลายนะครับ ครับ ดินมันอยากจะ ยังอยากแข็งๆแน่นะครับ พอเป็นไฮแรงเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตบางตอน นะครับ ช่วงใต้อยากดินแข็งครับเพราะฝนเพิ่งตกได้ประมาณสองมือครับพี่น้องนะครับ ฝนเพิ่งตกได้สองมือนะครับ <laughs> เป็นไฮบุกเบิกเนาะนะ ไฮมันบุกเบิกนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ฝนเพิ่งตกครับพี่น้องครับนี่ฝนเพิ่งตกตกแล้วนะครับ ก็เลยได้เข้ามาไถนะครับปกติไถจะไถบ่ได้นะครับเพราะว่า ดินมันยังแข็งหลายนะครับดินมันยังแข็งแข็งแห้งนะครับ โอ้ สังเกตเบิ่งดินครับ โอ้ ง่ายขนาดครับ นะ พูนครับ ขนาดฝนตกยังดินไงครับ ตำต่อแล้วครับพี่น้อง ต่อหนึ่ง มาอีกครับ สายดันครับวันนี้ครับ สายดันพี่น้องครับ ดันอย่างเดียวว่าท่าน นะครับ เป็นรถคูโบต้าครับ หลายคนสอบถามมานะครับ เป็นรุ่นใดน้อว่าซั่นนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ห้าสิบแรงม้านะครับพี่น้อง นะครับ ใส่ฝานซีนะครับ รถเดิมๆครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ รถเดิมๆนะครับ จังหวะของดินครับ ดินบ่เสมอครับพี่น้อง ดินบ่เสมอครับ ต่ออยากจะหลายน้อยนึงครับมื้อนี้ครับ ขี่แห้งก็บ่ได้ครับ ต้องค่อยๆไปครับ เพราะว่ามันเป็นดินแรกครับ ดินบุกเบิกนะครับ เป็นดินแรก ดินบุกเบิกต้องเป็นประมาณ ประมาณนี้แหละครับ นะ ลักษณะเบิ่งนะครับ ของดินก็จะมีพวกหากไม้หากหยังแน่นะครับ พี่น้อง มีตอมีหยังหลายมากมาย นะครับ ฟิล์ม มาแล้วครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นป่านะพี่น้อง คักนะพี่น้อง ดินก็ยังไงอยู่นะครับ
สิไปไส ย่างลัดห้วยเมื่อบ่
เอานะครับ ฝากไว้นั่นก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้จะเจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ